เหล่าเด็กผู้ชายนั้นไม่ว่าจะในช่วงวัยที่เป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ก็มักจะมีความชอบที่ไม่ว่ายังไงก็ยังจะชอบอยู่อย่างพวกหุ่นยนต์ super robot สุดเท่ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ไดโนเสาร์ยังไงล่ะ ใช่แล้ว ไดโนเสาร์ยังไงล่ะสิ่งมีชีวิตที่ดูแข็งแกร่งทรงพลังและน่าเกรงขามและเมื่อทั้งความเท่ของหุ่นยนต์และความแข็งแกร่งดูทรงพลังของไดโนเสาร์มารวมเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะก็ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เหล่าเด็กผู้ชายนั้นต่างชอบยังไงล่ะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะมาพูดถึง Dinobot Team ในจักรวาล Animated กันถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย Let's say go!
Meltdown not hurt Dinobots. Dinobots hurt Meltdown.
虎鉄の勇気輝け、眩しい光を浴びて、渦巻く銀河の彼方へ旅立てよ Transformers。
Dinobot Team สังกัดออโตบอทโดยสมาชิกของ Dinobot Team มีทั้งหมด สาม ตัวได้แก่ grimlock ตำแหน่งผู้นำ สวูป และสโนว์ซึ่งความเป็นจริงแล้ว grimlock และไดโนบอทตัวอื่นเป็นเพียงแค่หุ่น animatronic ที่สวนสนุกไดโนไดรฟ์ โดยเมกาทรอนก็ได้สนใจและนำสร้างหุ่น animatronic มาสร้างเป็นหุ่นโดรนโจมตีและได้ใช้พวกมันโจมตีพวกออโตบอท และเมื่อออสปาร์คขี่ตอบสนองต่อพวกหุ่น animatronic เลยได้เปลี่ยนพวกมันให้กลายเป็น Transformers รูปแบบไดโนเสาร์โดยในร่างแปลงของสมาชิกทั้งสามก็จะมี grimlock เป็นไทแรนโนซอรัส สวูปเป็นเทอราโนดอน และสโนว์เป็นไทรเซราทอปในแง่ของสติปัญญาพวกไดโนบอทค่อนข้างมีสติปัญญาที่ต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์และพวกมันยังคิดว่าตัวเองนั้นเป็นไดโนเสาร์จริงๆ แต่ในกลุ่มนั้น grimlock เป็นเพียงตัวเดียวที่มีความสามารถในการพูดได้แต่ที่ตัว grimlock ได้เป็นผู้นำไม่ใช่เพราะว่าเขาฉลาดแต่เพราะว่าเขานั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่แค่นั้นซึ่งเอาจริงๆแล้ว grimlock นั้นโง่ที่สุดในบรรดาสามตัวก็ว่าได้ตามที่กล่าวไว้ข้างต้นไดโนบอททีมมีความฉลาดที่ต่ำ และคล้อยตามใครได้ง่ายดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วพวกเขาจึงไม่มีความตั้งใจที่จะร่วมมือกับมนุษย์หรือหุ่นยนต์ตัวอื่นๆในทุกกรณีแต่พวกเขาก็มักที่จะถูกหลอกใช้โดยพวกคนไม่ดีอยู่บ่อยครั้ง แต่ถึงอย่างนั้น symbol ของพวกเขาก็ยังคงเป็นออโตบอทอยู่และหลังจากที่ได้รับการแปลงสภาพให้กลายเป็น Transformers พวกไดโนบอททีมก็ได้รับพลังและความสามารถใหม่เพิ่มขึ้นมา คือการโจมตีด้วยไฟความร้อนสูงและพวกอาวุธที่ใช้พลังไฟได้ เรื่องราวของ Dinobot Team จาก Transformer Animated เมื่อบัคเฮดทำให้หุ่น animatronic ไดโนเสาร์ในพิพิธภัณฑ์ไดโนไดรฟ์เสียหาย จึงทำให้พวกมันถูกส่งไปที่ห้องวิจัยของดรแซมดักเพื่อซ่อมแซม เมื่อเมกาทรอนเห็นถึงซากหุ่น ก็ได้คิดที่จะนำพวกมันมาสร้างเป็นหุ่นโดรนเพื่อโจมตีพวกออโตบอท และเมกาทรอนก็ได้ออกแบบพวกมันขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ไปจัดการกับพวกออปติมัสพรามและกลุ่มออโตบอท และพวกมันก็เริ่มออกอาละวาดและได้พุ่งเป้าไปที่พวกออโตบอท และในระหว่างการต่อสู้ออสปาร์คคีก็ได้ตอบสนองต่อพวกหุ่นอนิมาทรอนิกซาลี่เลยได้นำออสปาร์คคีไปเสียบใส่แขนของบอบเบิลบีจนยิงเป็นคลื่นพลังใส่พวกหุ่นอนิมาทรอนิกจนกลายเป็นเฟดดี้ บอนนี่ ชิก้า และฟ็อกซี่ เอ๊ะ ฮะ ไม่น่าใช่มั้ง เลยได้กลายเป็น Transformer รูปร่างไดโนเสาร์ แต่ก็ยังคงไม่ทำงาน พวกมันเลยถูกนำมาตรวจสอบก่อน และเมื่อพวกมันได้เริ่มการทำงาน เมกาทรอนที่อยู่ที่นั่น ก็ได้ทำการหลอกให้พวกไดโนบอททีมไปจัดการกับพวกออโตบอทอีกครั้ง แต่สุดท้ายไดโนบอททีมก็ได้พ่ายแพ้ให้กับกลยุทธ์ของบัคเฮดและถูกส่งไปที่เกาะร้าง เมื่อ grimlock ถูกนกขี้ใส่และโมโหทำให้ grimlock โกรธจนสามารถปลดล็อกความสามารถในการแปลงร่างได้ และก็ได้แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ แต่หลังจากที่ถูกนำมาอยู่บนเกาะได้ไม่นาน วายร้ายเมลดาวก็ได้มาที่เกาะนี้เพื่อสร้างเป็นฐานสำหรับสร้างมนุษย์ดัดแปลง และได้กดขี่พวกไดโนบอทให้เป็นทาสรับใช้ และได้ให้สวูปไปลักพาตัวซาลี่ และพาวกับบัคเฮดก็ได้เดินทางมาเพื่อช่วยซาลี่ และได้จัดการกับเมลดาวได้ และสุดท้ายกลุ่มไดโนบอททีมก็ได้แสดงให้เห็นว่าพวกเขานั้นสามารถแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ได้ทั้ง สามตัว แต่พาวกับบัคเฮดก็ไม่ได้แจ้งเรื่องนี้กับออปติมัสพรามและในช่วงที่เมกาทรอนฟื้นกลับมาอีกครั้งออปติมัสพรามและทีมก็ได้ไปขอความช่วยเหลือจากพวกไดโนบอททีม แต่ grimlock ก็ได้ปฏิเสธที่จะช่วย และไม่ได้ช่วยพวกออโตบอทแบบ no สน no care ในตอนที่ทีมไซเบอร์ตอนอีลิทการ์ดมาที่โลก เพื่อตรวจสอบเรื่องราวเกี่ยวกับออลสปาร์ค พวกไดโนบอททีมก็ได้กระโจนเพื่อหวังหาเรื่องกับพวกออปติมัสพรามแต่ก็ถูกเซนติเนลพรามไล่ไป แต่ด้วยการโจมตีแค่ครั้งเดียวของ grimlock ก็สามารถทำให้เซนติเนลพรามล้มลงกับพื้นได้ แต่สุดท้ายก็ถูกอุลตร้าแมกนัสใช้สายฟ้าไล่ไป และตอนหลังเขาก็ถูกแบ็กอารักเนีย หลอกให้ไปปลดปล่อยเมลดาวออกมา เพื่อสร้างหุ่นดัดแปลงพันธุกรรม และบับเบิลบีและพลาวก็ได้ติดพิษทำให้ออปติมัสพรามได้มาขอความช่วยเหลือจาก grimlock และสุดท้ายก็สามารถหยุดยั้งแผนการไว้ได้ เมื่อแบ็กอารักเนียได้หนีไป grimlock ก็ได้ขอร้องให้แบ็กอารักเนียกลับมา พร้อมกับบอกว่าเขารักเธอ แต่ก็ไม่มีประโยชน์ และ grimlock ก็ได้วิ่งออกไปทั้งน้ำตา พร้อมกับคำรามไปด้วย และในตอนท้ายไดโนบอททีมก็ถูกแบ็กอารักเนียหลอกใช้อีกครั้ง และทำให้ต้องเข้าต่อสู้กับทีมไซเบอร์ตอนอีลิทการ์ดแต่ก็พ่ายแพ้ และได้เกิดการระเบิดขึ้นที่เกาะจากพลังที่มากเกินไปของวาสที่กลายเป็นวาสปิเนเตอร์ แต่ถึงจะถูกทำลายส่วนใหญ่ของเกาะไป แต่ไดโนบอททีมก็ยังอยู่รอดครบทุกคน เป็นอันจบเรื่องราวของไดโนบอททีมจาก Transformer Animated ครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับ Dinobot Team จาก Transformer ภาค Animated นะครับผม ใน Ben เทน Omniverse ได้มีดาบของ Grimlock เป็น Easter egg อยู่ในฉาก เช่นเดียวกันกับตะขอของ Lockdown Animated นะครับผม และในตอน Megatron Rising Part ทู เราก็เกือบที่จะได้เห็นฉากต่อสู้ของ Grimlock และเมกาทรอนนะครับผม แต่สุดท้ายก็ถูกตัดออกไป และสาเหตุที่สเนาไม่ได้ใช้ชื่อสแลกหรือสลักนั้น เป็นเพราะว่าคำนั้นนั้นเป็นคำแสลงเชิงลบ เลยไม่ได้ใช้ชื่อนี้นั่นเองครับผม และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ Dinobot Team Grimlock สวูปและสเนาจาก Transformer Animated ครับผมสำหรับใครมีความเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องก็สามารถสมัครได้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย
悲しい話を笑ってる。雲を抜けて泳ぐ泳ぐ、嫌な涙は見せないように。何気ないその言葉にも。